ทำไมเป็นอย่างนี้ ทำไมไม่มีสกุชชี่แล้ว เป็นไปได้ไง สวัสดีค่ะปาภานะคะ ค่ะตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านชวา เอ๊ะ เราลองเข้าไปดูในร้านชวาเหมือนจะมีอะไรแปลกๆเปลี่ยนไป เราเข้ามาดูค่ะ ทำไมเป็นอย่างนี้ ทำไมไม่มีสกุชชี่แล้ว เป็นไปได้ไง สกุชชี่หายไป อะไรเนี่ย คืออะไร เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในเลย เอ๊ะยังไง ยังไงที่ไหน
เอาแล้วเว้ย
อุ้ยอุ้ยสวัสดีค่ะน้องพีสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ้าว ยังไงอะยังไงคะเนี่ย
พี่กิฟขยายสาขาค่ะ
โอ้ยแล้วอันนี้ของของใครคะของน้องเหรอ
อันนี้ก็จะเป็นของน้อง อันนี้ก็เป็นของร้านเจ๊ขายหมวกค่ะ หมวกราคาถูกกระเป๋าแฟชั่นสวยมากค่ะ
โอ้มานี่มาได้เลยอุ้ยกระเป๋าน่ารักจริงๆนะ ดูดิเก๋ๆอ่ะ อืมเป็นไง มาเลือกได้ อ้าวแล้วของกิฟต์ย้ายไปตรงไหนคะ
เดินเข้าไปข้างในค่ะ ประมาณหกห้องซ้ายมือค่ะ
อืม
จะเจอป้ายไฟร้านชวา
อืม
แต่ไฟยังไม่ติด
Okay.
เดี๋ยวเราจะเดินไปดูกันเลยว่า เอ๊ะ ไกลแค่ไหนยังไงเนาะ เพราะว่าเพื่อจะไม่การงงไงว่าเฮ้ย
จ้ะ
เปลี่ยนป้ายอะไรเงี้ยแล้วทุกคนหาไม่เจอก็อาจจะกลับบ้านได้
ใช่หาไม่เจอถ้าสมมติมาตรงร้านที่ก็อุดหนุนกระเป๋ากับหมวกไปก่อนได้นะคะ
ห้าม ห้ามกลับ
แล้วก็ไปอุดหนุนร้านชวาต่อได้ค่ะ
โอเค งั้นเดี๋ยวเราจะเดินไปดูกันเลยค่ะ
A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y and Z. Now I know my A B C's. Next time, won't you sing with me? A B C D E F G H I
ทาดาเราถึงร้านใหม่กันแล้ว นี่เลยนะคะ ร้านใหม่ใช้ไรกว่าเดิม กว้างกว่าเดิม ยิ่งใหญ่อลังการเรามาดูกันเลยนะคะ ด้านใน
ก็เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวพี่จะทำป้ายเนาะ อันนี้มันเป็นป้ายของร้านเก่า แล้วก็เดี๋ยวมาเปลี่ยนป้ายใหม่
อืม
ตรงนี้ก็จะมีป้ายไฟเหมือนเดิม
นี่ค่ะ เหมือนเดิมนะคะ เข้ามาเลย และที่สำคัญมีอะไรคะ มีอะไรคะนี่ อะไรคะ นี่ดูสิ
เอาแบบนี้ไหม้
โอ
สิบห้าคนแรกที่ทาได้ลายเซ็นปาปาภาไปพร้อมอันนี้เลย
ปราสาทเจ้าหญิง อืมนี่เลยนะ วันนี้นะสิบห้าคนแรกนะ ได้ลายเซ็นเปาผาด้วย สุดยอดมาก ข้างในแบบมีมีแอร์เย็นมากนะคะ แอร์กี่ตัวคะเนี่ย
แอร์สองตัวค่ะ
อืม เย็นมากนะเนี่ย ขนาดเปิดเดียว ดูนะรอบๆ นี่ยังจัดร้านไม่เสร็จนะคะ ถ้าจัดเสร็จแล้วจะอลังขนาดไหนคิดดู นี่ยังไม่เสร็จเลยนะคะ เรามากันคนแรกๆเลย วิน่ารัก
I J K L M N O P Q R S T U V.
อ๋อไม่ใช่มีแค่สกุชชี่อย่างเดียวนะ มี Sweet Deco อย่างอื่นด้วย
Know my A B C's. Next time, won't you sing with me?
อุ้ยมีมาม่าเกาหลีด้วย มีทุกรสเลย มีทุกรสเลย ถ่ายรูปเหรอคะ ถ่ายได้ค่ะ ถ่ายได้เลยค่ะ <laughs>
T U V W X.
ขอบคุณค่ะ โอ้เยอะเลย น่ารักทั้งนั้นเลย อันนี้เป็นสกุชชี่ paint นะคะ อันนี้เป็นของญี่ปุ่นโหอยากได้อ่ะ อ๋อ อยากได้ ชอบ เนี่ย พวก ดี ไอ วาย ไง นี่มีเบียร์ชินจังด้วย โอ้ เยอะมากเลย นี่ อันนี้เอาไว้เล่นกัน <laughs> เรียบร้อยแล้วนะคะ น้องๆสนใจอย่าลืมมาได้นะคะ ที่สำเพ็งนะคะ ห่างกันมาหกห้องนะนับมาได้เลยนะคะ เดินหน้ามาอีกนะคะ จะเห็นป้ายไฟพี่กิฟต์อย่างแน่นอนนะคะ ถ้ายังไงคลิปนี้ปาพาไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าอีกแน่นอน คลิปนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ
A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y and Z. Now I know my A B C's. Next time, won't you sing with me?